สวัสดีค่ะทุกคนในคลิปนี้นะคะพี่อ๋อยก็จะมาสอนนะคะวิธีนะคะใช้งานแอป Droprich นะสำหรับคนที่เป็นสมาชิกใหม่นะคะตั้งแต่เป็น ลูกค้า Customer นะคะ Salesman ซี อี โอ บี โอ นะคะที่ยังใช้นะคะแอปไม่เป็นนะคะเข้าระบบไม่เป็นก็เดี๋ยวจะสอนใช้นะคะอ่าพอเราเข้ามาที่ ลิงก์ของเราแล้วเราคลิกเข้ามาเราก็หน้าแรกที่เราเจอก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะเป็นแบบนี้เลยนะคะเราก็จะมาเจอรูปโปรไฟล์ของเรานะคะชื่อของเราตาม Facebook นะคะแล้วก็ตำแหน่งของเรานะคะ อ่าตำแหน่งเราอยู่ตำแหน่งไหนมันจะมีบอกตรงนี้นะคะแล้วก็ตรงข้อมูลส่วนตัวอันนี้เราสามารถเข้าไปกรอกข้อมูลเพิ่มเติมไปใส่รูปโปรไฟล์ตรงนี้ได้นะคะ อ่าส่วนตัวนี้ก็คือรายได้รายวันนะคะที่เราจะได้นะคะแล้วก็ อ่านี่ cashback ที่เราสามารถถอนได้นะคะในวันนี้นะคะส่วนรูปที่เคลื่อนไหวนี่ก็คือเป็นผลิตภัณฑ์นะคะใน Droprich ของเรานะคะใน Droprich ของเราอืม นะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็นรายได้รวมทั้งหมดของเราที่เราทำมาตั้งแต่แรกนะคะอ่า ส่วนตัวนี้ก็เป็นรายได้นะสัปดาห์นี้นะสัปดาห์นี้นะคะอืม เป็นรายได้สัปดาห์นี้นะคะตั้งแต่จะอัปเดตตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์นะเที่ยงคืนนะตัดยอดนะคะส่วนตัวนี้ก็จะเป็นรายได้รายเดือนนะคะรายได้รายเดือนของเรานะคะอ่า พอมาถึงตรงนี้ปุ๊บนะคะ อ่าเลื่อนขึ้นนะคะคุณก็จะมาเจอลิงก์นะคะเจอลิงก์ อืม ลิงก์อันนี้เป็นลิงก์ของเรานะคนที่จะมีลิงก์ก็คือคนที่มีตำแหน่ง ซี อี โอ กับ บี โอ เท่านั้นนะคะคุณสามคุณก็จะมีลิงก์แบบนี้หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะก็จะมีลิงก์สมัครกับลิงก์ทดลองสินค้านะลิงก์สมัครใช้งานได้แล้วนะคะแต่ลิงก์ทดลองสินค้านี่ยังใช้งานไม่ได้นะคะอืมแล้วก็ คิว อาร์ code นะคะ คิว อาร์ code แล้วก็รหัสของเราก็จะอยู่ตรงนี้นะคะส่วนตัวนี้ อ่ะคัดลอกลิงก์นี่ก็หมายความว่าเราสามารถคัดลอกลิงก์ตัวนี้เอาไปให้เพื่อนๆเราสมัครได้นะคะนี่เห็นไหมก็กดเข้าไปปุ๊บมันก็จะขึ้นไปอยู่ที่แป้นพิมพ์ของเราเห็นไหมคะทุกคนนี่อย่างนี้เลยนะคะเราก็สามารถเอาไปกดวางไว้ที่ช่องทางต่างๆที่เพื่อนๆเราอยู่นะคะอ่าเดี๋ยวจะมาสอนเดี๋ยวจะทำคลิปสอนนะอืม อ่า พอมาถึงตรงนี้นะคะ อ่าเห็นไหมตรงนี้ก็เป็นช่องทางการสั่งซื้อสินค้าของเรานะคะเราสามารถคลิกเข้าไปได้เลยนะคะสามารถคลิกเข้าไปอ่า ส่วนตัวนี้ก็เป็นการบอกว่าเรา ถ้าเรามีแบบว่าเรายังอัพสลิปไม่ได้เนี่ยเขาจะแจ้งให้เราตรงนี้นะคะ พอเราอัพสลิปอะไรผ่านหมดแล้วปุ๊บ มันก็จะขึ้นตรงนี้ให้เรานะคะอืม ส่วนในนี้ก็จะเป็น อ่ายี่สิบอันดับและสิบอันดับสุดยอดนักขายเขาก็จะมีแจ้งไว้ตรงนี้นะคะทีนี้หน้าจอจอนี้มันซ้อนกันอยู่นะคะเพราะว่าช่วงนี้เขาจะมีลุ้นนะคะแอร์ แอร์บุ๊กแอร์ใช่ไหม MacBook Air นะคะอ่าเขาก็จะมีบอกว่าใครได้มีสิทธิ์ลุ้นบ้างอะไรเนี้ยนะคะเขาจะบอกไว้ตรงนี้อ่าส่วนของเรานะถ้าเราซื้อสินค้าสองแถมหนึ่งไปใช่ไหมช่วงนี้ใช่ไหมเขาลุ้นเขาลุ้นอยู่นะตัวของพี่อ๋อยนี่ซื้อไปพี่อ๋อยก็ได้หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งรางวัลนะสามารถมีสิทธิ์ลุ้นกับเขาได้หนึ่งรางวัลนะส่วนอันนี้ก็จะเป็นดูสายงานของเราสามารถกดเข้ามาดูได้ตรงนี้เห็นไหมคะทุกคน อืมของพี่อ๋อยก็ คนที่จะมีสายงานได้ก็คือคนที่มีลิงก์นั่นเองนะคะ อ่าคุณก็มีสายงานได้นี่เห็นไหมคะ คนที่เรามีสายงานทั้งหมดกี่คนเขาก็จะบอกเรานะคนที่อัปเกรดกับเราคนที่เป็นยังเป็นเซลแมนคนที่ยังเป็น customer ก็จะมีแจ้งไว้ให้เราหมดเห็นไหมเราก็จิ้มเข้าไปเนี่ย จิ้มเข้าไปบอกหมดนะคะ เอ่อบอกชื่อบอกเอ่อเบอร์โทรนะเพราะว่าทุกคนต้องกรอกข้อมูลตรงนี้ไปอยู่แล้วใช่ไหมเขาก็จะบอกเรานะฮะ อ่าเราก็ย้อนกลับไปหน้าหลักของเรา นะฮะ ย้อนกลับไปหน้าหลักของเราเลื่อนขึ้นเลื่อนขึ้นทุกคนก็จะไปเจออ่า ยอดผู้มีรายได้กับ dropship วันนี้ถ้าเราอยากจะเผือกนะ <laughs> อยากจะเผือกว่าของใครมีรายได้เท่าไหร่เราก็จิ้มกดจิ้มเข้าไป อ่ะ กดจิ้มเข้าไป นะฮะแป๊บนะคะเน็ตจะช้านิดนึง เราก็จะรู้นะคะว่าใครมีรายได้เท่าไหร่เราสามารถสอดส่องดูได้นะฮะ เน็ตช้าแป๊บนึงแห่เห็นไหมคะเอ้ยไม่มาเหรอ ทำไมไม่มาอ๋อนี่มาแล้วมาแล้วเห็นไหมคะ นี่นี่มาแล้วนี่รายได้รายเดือนนะอ่าสูงสุดก็คือสูงสุดก็คือละอองทิพย์นะคะแล้วก็เป็น ไอ ดี ของบริษัท อ่ะ นะ ส่วนอันข้างล่างนี่ก็เป็นรายได้วันนี้นะคะเขาก็จะบอกว่ายี่สิบอันดับแรกของ บี โอ ที่มีรายได้วันนี้เห็นไหมคะส่วนใหญ่แล้วทุกคนจะอัพเป็น บี โอ นะเพราะ บี โอ เนี่ยจะทำให้เรามีรายได้คูณสองนะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คูณสอง เยอะมาก อันนี้ยี่สิบอันดับนักธุรกิจ แยกตามช่วงช่วงช่วงรายได้นะคะเขาก็จะบอกนะช่วงแรกก็จะเป็นช่วงพวก หนึ่งแสน บาทขึ้นไปนะแล้วก็อ่าพวกอ่า ห้าหมื่น ขึ้นไปพวก หนึ่งหมื่น ขึ้นไปค่ะแม่อ๋อยก็จะเอ่อพี่อ๋อยก็จะอยู่ในกลุ่มนี้นะคะอันนี้เราสามารถดูได้ นี่เห็นไหมเขาก็กดดูเนี่ยเนี่ยเขาก็จะบอกไว้อืมตรงนี้นะคะ เยอะมากนะคะมีถึง สามร้อยกว่าคนนะคะทุกคนอ่าทีนี้พอช่องนี้ก็จะเป็น รายได้ต่ำกว่า หนึ่งหมื่น เนี่ยมีถึง หนึ่งแสนเก้าพันเจ็ดร้อยเก้าสิบแปด คนถือว่าเยอะมาก เก้า หนึ่งแสนเก้าหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยหกสิบแปด คนเยอะมากนะคะทุกคน อ่า ทุกคนทำได้เห็นไหม มีคนทำได้เยอะแยะ เพราะว่ามันไม่ยากไงทุกคนทำได้ อืม อ่า เราก็ย้อนกลับไปหน้าหลัก อ่า หมดนะคะสำหรับหน้าแรก นะฮะ อืม อ่า อันนี้ก็คือข้อมูลส่วนตัว ทุกคนก็คลิกเข้าไปได้ไปดูนะ อ่า นี่เห็นไหม ก็จะมีหน่วยการเรียนรู้ให้เรานะคะ เราก็ คนที่ อ่า มีลิงก์เป็นของตัวเองนะคะ คุณต้องเข้าไปเรียนรู้ เพราะว่าตัวเนี้ย มันจะเป็นช่องทาง ที่ทำให้เราได้เงินเพิ่มขึ้น ถ้าเราไม่รู้เราก็ทำไม่ได้นะ อันนี้ข้อมูลส่วนตัวนะคะ ทุกคนจะต้องกรอกให้ครบนะ ถ้ากรอกไม่ครบก็เป็น ซี โอ บี โอ ไม่ได้อยู่แล้วนะคะ เพราะว่าเขาต้องให้เราใส่บัตรประชาชน ใส่ รูปโปรไฟล์ ใส่บัญชีธนาคาร เห็นไหมคะ อืม ตามนี้เลย ตามนี้เลยนะคะ นี่ แล้วเราก็กดบันทึกข้อมูลไปนะคะ กรอกให้ครบนะคะ อ่า ย้อนกลับ อ่า ส่วนถอนเงินเนี่ยไว้เป็นคลิปหน้านะคะ เพราะมันจะถอนได้วันวันจันทร์นะคะ พรุ่งนี้นะคะ ก็จะถอนให้ดูนะคะ ถอนจากระบบได้วันจันทร์ แล้วก็ส่วนเข้าธนาคารเนี่ย จะเป็นวันพุธ ก็จะไปถอนที่หน้าแบงค์ให้ดูอีกทีนะ สำหรับคลิปนี้ อ่า แค่นี้นะคะทุกคน โชคดีนะคะ ขอบคุณมากค่ะ